คู่หูสลายฝ้าดึงหน้าเด็กคูณสองงบหลักร้อยคู่นี้เลยค่ะ
วัยห้าสิบบวกแบบเราในปัญหาเรื่องผิวมันมีอยู่แล้วค่ะทุกคน อย่างแม่นี่เลยค่ะเห็นไหมคะฝ้ากระริ้วรอยตีนกาตามวัยเลยค่ะ ของแบบนี้อย่าปล่อยไว้นานนะ เราต้องมีตัวช่วยจ้ะ
เคล็ดลับบอกลาฝ้าหน้าเด้งตึงไม่พึ่งโบท็อกซ์นี่เลยค่ะเซตนี้เลยนะคะนิสิตครีมบวกนิสิต ซี จี จ้า
นี่เลยค่ะ step ที่หนึ่งลงนิสิต ซี จี หรือเซรั่มกิ๊กขวดสีทอง ช่วยลดริ้วรอยตัวแม่ สารสกัด ซี จี ที่มีเทคโนโลยีลดริ้วรอยเชิงลึก
ซึมลึกทุกชั้นผิวดึงผิวให้ตึงช่วยลดริ้วรอย นี่ตีนกาเอ่ยล่องน้ำหมากดูตื้นขึ้นจริงแต่เนื้อเหลวใสซึมง่ายไม่เหนียว
step ที่สองค่ะ ตามด้วยนิสิตครีม ครีมลดฝ้างานวิจัย สารสกัดจากเกลือชมพู ผสานวิตามิน บี สาม ช่วยลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ให้แลดูจางลงอย่างอ่อนโยน ไม่มีสารอันตราย
เนื้อครีมนุ่มๆซึมไวไม่เหนอะหนะใช้ต่อเนื่องช่วยให้หน้ากระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ใช้คู่กันยิ่งเสริมกันยิ่งได้ผลดี ทาทุกวันแบบแม่ รับรองว่าผิวหน้าจะดูเด็ก ดูเด้ง ในงบหลักร้อยมีอยู่จริงนะจ๊ะ
โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะออนไลน์วันนี้ได้เซ็ตคู่นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ได้นิสิตครีมหนึ่งกระปุก ซี จี อีกหนึ่งขวดจ้า หรือจะตุนเซ็ตห้าชิ้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะคุ้มขึ้นไปอีกได้นิสิตครีมสาม นิสิต ซี จี อีกสอง ชิ้นละไม่ถึงสองร้อยจ้า หาซื้อที่เซเว่นหรือว่าสัน ซี เจ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะแต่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 